Iminā sakkārena buddhamahānubhāvo. Iminā sakkārena dhammamahānubhāvo. Iminā sakkārena saṅghamahānubhāvo. Ime yantā mahātejā mahānubhāvajātikā, mahāmaṅgalasambuddhā antarāye vināsakā, sabbattha sukhasambuddhā anekā guṇantā nānappako, sabbadukkhaṃ sabbabhayaṃ sabbarogaṃ vināssanti, sabbalābhaṃ sabbasukhaṃ bhavantu me. สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์แรกของสุดสัปดาห์ วันจันทร์วันที่ 14 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2564 วันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันเปิดเทอมปีการศึกษาใหม่ของบางโรงเรียนนะครับผม ก็คงจะอยู่ในห้วงช่วงเวลาที่ว่าต้องปรับตัวกันแทบทุกสถาบันการศึกษาของเมืองไทย ก็ด้วยเหตุวิกฤตโรคระบาดสาดกระจายนี่แหละครับผม สำหรับวันเริ่มต้นเปิดเทอมใหม่วันนี้ แล้วก็เป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่วันนี้ ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้อง ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน มาทัศนศึกษาของดีของวิเศษอันเป็นวัตถุมงคลทิพย์ที่น่าสนใจยิ่งนั่นเอง ของดีของวิเศษที่จะขอนำเรียนเสิร์ฟลงสู่สายตาสายใจของพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักในขณะนี้ จัดอยู่ในประเภทวัตถุมงคลนะครับผม ที่ทุกๆ ท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ มีชื่อเรียกง่ายๆ ว่าเป็นกำไลทองนั่นเองนะครับผม สำหรับกำไลทองที่ทุกท่านได้ชมในขณะนี้ ในสมัยเมื่อร่วม 10 ปีกว่าที่ผ่านมานั้น เริ่มได้รับความนิยม ในหมู่พี่น้องประชาชนชาวไทยและชาวพุทธ แล้วก็ พี่น้องชาวพุทธต่างประเทศเป็นอย่างมากนั่นเอง เพราะว่ากำไลทอง ในเมื่อช่วงออกมาใหม่ๆนั้นได้รับความ ศรัทธาเป็นอย่างมากเพราะว่า เป็นการรีไซเคิล วัดวาอารามที่มีพระพุทธรูปองค์สำคัญสำคัญของเมืองไทยใน ทั่วประเทศไทย ก็เป็นกระแสอยู่ในช่วงหนึ่งว่าเมื่อถึงเวลาอันสมควรแล้ว ทางวัดวาอารามที่มีพระพุทธรูป องค์สำคัญสำคัญนั้น ก็จะได้ทำการลอกเอาผิวทอง นี่แหละครับผม ลอกเอาผิวทองคำเปลวที่ศรัทธาญาติโยม มากราบไหว้สักการบูชาแล้วก็ปิดทองคำเปลว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ สำคัญสำคัญพระองค์นั้นๆนั่นเอง เมื่อลอกคำเปลวออกมาแล้ว ปรากฏว่าก็ได้มีการ รีไซเคิล โดยนำทองคำเปลวผิวหลวงพ่อ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นั้นๆมาเข้า บรรจุไว้ในหลอดยางนี่แหละครับผม บรรจุไว้ในหลอดยาง ซึ่งความเชื่อถือศรัทธาของพี่น้องชาวไทยชาวพุทธก็ถือว่า ผิวทองของหลวงพ่อนั้นๆมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตนเองนั่นเอง อย่างเช่น กำไลทองที่ทุกๆท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ ก็เป็นทองคำเปลว จากองค์หลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ใน แห่งเมืองสมุทรปราการนั่นเองนะครับผม เมื่อเอ่ยนามของท่านหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในหรือ บางท่านก็ เรียกนามท่านว่าหลวงพ่อเนื้อนิ่ม นะครับผมเพราะว่าเมื่อถึงเวลาอันสำคัญหรือบางโอกาสนั้น องค์หลวงพ่อโตนี้ ผิวพรรณวรรณะเนื้อของท่านนี้ทั้งที่เป็นโลหะ ก็จะนิ่มเหมือนคนจริงๆอย่างที่แอดมินนี้ได้เคยไปกราบท่านครั้งแรกเมื่อปี31นั่นแหละครับผม ปิดทองตรงด้านนี้3แผ่นนี่แหละครับผมปรากฏว่า รีดแผ่นทองไม่สนิท เพราะว่าเรากดแผ่นทองแผ่นที่1ลงไปในมุมนี้นะครับผม ด้านขาท่านนี่แหละครับ นิ่มเหมือนคนจริงๆทั้ง3แผ่นนี้กว่าจะรีดปิดทองตรงนี้ได้นี่ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรจนกระทั่งเรา ก็นึกถึงคณะกรรมการว่าทำไมไม่ลอกเอาผิวทององค์ท่านออกก่อน จะได้เป็นโลหะทาน้ำมันแล้วก็ปิดทองคำเปลวได้โดยง่าย ปรากฏว่ามาทราบภายหลังว่า ท่านจะแสดงอภินิหารเนื้อองค์ของท่านนั้นนิ่มเหมือนคนจริงๆก็ได้ย้อนกลับมากดที่เดิมนี่แหละครับ ปรากฏว่าเป็นโลหะ แข็งโป๊กทั้งแท่งเลยนั่นเองไม่เหมือนความรู้สึกแรกนั่นเองเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนพี่น้อง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักถ้ามีโอกาสไปกราบ ไหว้นมัสการหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในแห่งเมืองสมุทรปราการแล้ว ถ้าไปกันหลายคน อย่าไปบอกความจริงว่า องค์หลวงพ่อนั้นปิดทองแล้วเนื้อจะนิ่มเหมือนคนจริงๆ ก็ให้ ญาติมิตรที่ร่วมเดินทางไปด้วยนั้น จำความรู้สึกแรกเอาไว้เวลารีดแผ่นทองลงที่ผิวหลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นส่วนใดก็ดีนะครับผม ให้จำความรู้สึกแรกนั้นเอาไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมาโสกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันในภายหลัง นะครับผม ว่าท่านผู้ใดนั้น จะโชคดีมีชัยได้เห็นอภินิหาร หลวงพ่อเนื้อนิ่มกันบ้าง เพราะว่าแอดมินนั้นใน การเวลาผ่านมาอีก ก็ประมาณปี 33 34 35 โดยประมาณนี่แหละครับผม ก็ได้พาญาติมิตรสุภาพสตรีหลายท่านไป ก็ ไป บอกว่า ให้จำความรู้สึกแรกไว้นะเวลารีดแผ่นทอง ลงที่ผิวหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในก็ปรากฏว่า1ใน4ท่านนั้น นะครับผม ก็ได้พบอภินิหารขององค์หลวงพ่อโต นิ่มเหมือนเนื้อคนจริงๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม อันนี้ก็แสดงถึง ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน ซึ่งความจริงนั้น องค์หลวงพ่อโตนี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์มาแต่เริ่มแรกเพราะว่าในตำนานนั้นได้ลอยน้ำมาพร้อมกับหลวงพ่อโสธรอย่างนี้ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมอย่างนี้ ได้แสดงอภินิหารลอยน้ำมา หลวงพ่อโตก็มาขึ้นที่คลองสำโรงประดิษฐานที่วัดบางพลีใหญ่ใน ตราบเท่าทุกวันนี้นั่นเองนะครับผม เมื่อประมาณ10 กว่าปีก่อน ทางแอดมินก็ได้ มีโอกาสมากราบไหว้นมัสการหลวงพ่อโตอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้เห็นกำไลทองนี่แหละครับผม ในช่วงนั้นก็ ถามคณะกรรมการวัดว่ากำไลทองนี้คืออะไรเขาก็อธิบายว่า เป็นทองคำเปลวที่ทางวัดเมื่อถึงเวลาอันสมควรแล้วก็จะลอกผิว ลอกเอาทองคำเปลว ออกมาและทองคำเปลวนี้ก็ถือว่าเป็นของดีของวิเศษของมงคล ก็ได้บรรจุลงมาใน หลอด พลาสติกนี่แหละครับผม แล้วก็ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกเมื่อถึงเวลาสมควรแล้ว แล้วก็นำเอา หลอดนี้แหละครับผม มาทำเป็นกำไล สำหรับ ให้ ศรัทธาญาติโยมได้ นำไปสวมในแขน เสริมดวง เสริมสิริมงคล แอดมินเห็นว่าโอ้เป็นของดีของวิเศษ แล้วก็ ทองก็เป็นทองจริงๆนะครับผมแม่ทางเรียกว่าบ้านเราเมืองเรานี่เข้าใจรีไซเคิลนะครับผม เป็นของที่ สูงค่ายิ่งนั่นเอง แอดมินก็ทำบุญบูชามาตั้งมาก็10 กว่าปีแล้วก็จำไม่ได้แต่ว่า ประมาณ เกือบ10 วง นี่แหละครับกำไลทองเนี่ย เกือบ10 วงก็มีญาติพี่น้อง เมื่อทราบเรื่องมาก็โดยเฉพาะสุภาพสตรีแหละครับก็ แบ่งกันเอาไป มีสุภาพสตรีญาติพี่น้องท่านหนึ่ง ภายหลังท่านก็มา ปรึกษาหรือว่าได้ใส่ สวมเข้าไปในมือเนี่ยแหละครับผม อย่างเงี้ยสวมเข้าไปในมือเสร็จปุ๊บแล้วแกก็ไปซื้อของในตลาดคนเดินตามแหละครับผม แกก็กลัวถามว่าเดินตามทำไม เขาคงจะเห็นเนี่ยเขาตาเขามองมาที่ทองเนี่ยแหละครับ กำไลทองเนี่ยบอกแปลกดีเหมือนกัน ก็ทองก็คือทองจริงๆก็คือทองคำเปลวนี่แหละครับผมเพราะฉะนั้น ท่านใดที่มี กำไลทอง ที่ทำมาจากผิวหลวงพ่อพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้ว นำมา สวมใส่ในข้อมือนะครับผม ถือว่าเป็นการเสริมดวงเสริมดวงนั่นเอง เพราะว่าเขาถือกันว่ากำไลเนี่ย เป็นสิ่งที่ใครๆก็ต้องการโดยเฉพาะบรรดาผู้ที่ประกอบอาชีพทำมาค้าขาย นะครับผมจะได้ค้าขายมีกำไรนั่นเอง และคำว่ากำไลนี้ กำไลทองผิวพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการเสริมดวง นะครับผม เป็นการเสริมดวง ก็ส่วนมากแล้ว ท่านที่มีกำไล ทองผิวพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นี้ ทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่เริ่มแรกที่มีการสร้างขึ้นมานั้นก็จะเรียกว่าเป็นกำไล เรียกทรัพย์นั่นเอง เหมาะสำหรับ ทำธุรกิจ พ่อค้าแม่ขายนะครับผมจะนิยมใส่กัน นะครับผม เพราะว่าทำมาจากแผ่นทองคำเปลวที่ติดผิวพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ องค์นั้นๆนั่นเอง โดยเฉพาะกำไลทอง เรียกทรัพย์ ผิวหลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ในอย่างนี้เป็นต้น ครั้นกาลเวลาผ่านมาอีกสัก 2-3 ปีปรากฏว่ากำไลทองนี้ วางขายเกลื่อนตลาดแล้วครับผม วางขายเกลื่อนตลาดเอ้าแล้วคราวนี้ อันนี้ก็เป็นปัญหา เพราะว่าจะมีของ มันมีทั้งของแท้แล้วก็ของเท นะครับผมออกมาระบาดสาดกระจายนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ถ้าคิดว่า อยากจะหากำไลทองผิว ทองคำเปลวผิวพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ก็โปรด หาจากผู้ที่เชื่อถือได้ หรือไม่ก็เวลาไปทำบุญ วัดสำคัญสำคัญนั้นๆก็ลองสอดสายสายตาดูหรือถามคณะกรรมการดูว่ามี กำไลทอง เสริมทรัพย์เรียกทรัพย์ ที่ทำมาจากผิวทองคำเปลวที่แปะหลวงพ่อองค์นั้นๆหรือไม่อย่างนี้เป็นต้น เราก็จะได้ของแท้ของจริงนั่นเองนะครับผม เพราะว่าถ้าไปเอาตาม ถนนหนทางทั่วๆไปเพราะว่าอย่างที่กราบเรียนว่า 2-3 ปีต่อมานั้นเห็นวางขายเกลื่อนเลย อันนี้แหละครับยุ่งแหละครับผม มันอาจจะเป็นของแท้ ไม่แท้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าเพื่อความสบายใจของเราก็ลองไปดูตามวัดวาอารามสำคัญสำคัญที่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับผม เราก็จะได้ ของแท้นั่นเอง เพราะว่าหนึ่ง เป็นผิว ทองคำเปลวจากองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นๆอย่างที่นำมาประกอบรายการก็คือผิวหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในอย่างนี้ นะครับผมผิวทองคำเปลวท่าน แล้วก็ทางวัดก็ได้ทำพิธี พุทธาภิเษก อันเป็นสิริมงคลยิ่งให้อีกด้วยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราได้ ของสูงค่า นำมาติดเนื้อติดตัว แล้วก็เป็นเครื่องประดับ อัน เลอค่าด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีความเชื่อความศรัทธาว่าเสริมดวง เรียกทรัพย์ ทำมาหากินขึ้น จะมีแต่กำไร แล้วก็กำไร แล้วธาตุทองนี้เป็นธาตุแห่งธรรมชาติ เป็นธาตุสัญลักษณ์แห่งความ มั่งคั่งร่ำรวยนั่นเอง นะครับผมเพราะฉะนั้นอย่างที่เคยกราบเรียนว่าโบราณเขาถึงได้ถือว่า มีเงินนับเป็นน้อง มีทองนับเป็นพี่ ถ้าขาดเงินขาดทองก็จุดจุดจุดละครับผม สำหรับกำไล ทองผิวหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในเส้นนี้ที่นำมาประกอบรายการนะครับผม เพราะว่าแขนคนเรานี้ไม่เท่ากันก็ลอง วัด เส้นผ่าศูนย์กลางดูนะครับผม อย่างกำไลทอง เส้นนี้ นี่แหละครับก็3 นิ้ว ประมาณ 3.3 แล้วครับผม คิดเป็นนิ้วนะครับ 3.3 นิ้วโดยประมาณ ก็ถือว่าค่อนข้างจะ เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ สุภาพสตรี สวมได้ดี สุภาพบุรุษก็สวมได้นะครับผมยุคนี้สมัยนี้เท่าเทียมกันแล้วแล้วเป็นของ มงคลสูงค่าอย่างนี้ จะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็เรียกว่าสวมใส่ข้อมือได้ทันที แต่ถ้าเป็นเด็กนี่ก็ต้องหาวงเล็กๆเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กกว่านี้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะหลุดหล่นหายไปเราจะเสียดายของนั่นเอง นะครับผม เอาละครับผมก็ คงอันนี้ชัดเจนเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับผม ก็ต้องเดี๋ยวลองลงกล้อง ดูรายละเอียดอีกสักนิดไปพร้อมๆกันนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น รอยต่อ ของกำไลเนี่ยแหละครับผม จะเป็นรอยต่อ ด้านในก็อย่าง ที่กราบเรียนว่าบรรจุด้วยทองคำเปลวผิว หลวงพ่อโต นี่แหละครับผม สุกปรัง เหมือน สร้อยข้อมือทองคำจริงๆนั่นแหละครับผมความจริงก็เป็นทองคำแท้ๆเนี่ยแหละครับผม แต่ว่านำมาทำเป็นทองคำเปลว ปิด ผิวพระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับ ก็ชิ้นงานเรียบร้อยนะครับผม ไม่ต้องห่วงว่าจะหลุดจะขาดออกมา หลอดพลาสติกก็เหนียวนะครับผม กันแดดกันฝนกันสะเทือนนั่นเอง นี่แหละครับ ทั้งใช้และโชว์ เป็นเครื่องประดับอันเลอค่า แล้วก็เราก็หวังว่าพึ่งพุทธคุณ ความศักดิ์สิทธิ์ด้วยนั่นเอง เสริมดวง เสริมดวง ทำอะไรจะได้มีแต่กำไร จะเรียกทรัพย์แก้วแหวนเงินทอง ไหลมาเทมานั่นเองนะครับผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชม รับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับผม กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีน้ำจิตน้ำใจได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม คิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมี แห่งองค์หลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ใน เมืองสมุทรปราการ หากแม้นว่าองค์ท่านได้ทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระรัศมี แผ่อิทธิบุญญาบารมี ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อำนวยช่วยเหลือทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสาย ศัตรูหมู่มารทั้งหลายภัยอันตรายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย อุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลาย ผู้คิดร้ายมุ่งร้าย หรือผู้ที่คิดเพ่งโทษทั้งหลาย ขอจงมาลายหายไปสิ้น อย่าได้โอกาสทุกเมื่อเทิน ขอจงพ่ายแพ้เป็นภัยแก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเทิน ขอให้สำเร็จผล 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 โดยอานุภาพบุญญาบารมี อิทธิบารมี แห่งท่านหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน เมืองสมุทรปราการด้วยเทอญ ในทุกช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ